สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับร้านช่างบอยนะครับก็มารีวิวเรื่องซ่อมแร็คนะครับคันนี้เป็น Accord Gen ที่ 10 นะครับเพื่อนๆตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะครับไม่ใช่ตัวไฮบริดนะครับเลขไมล์ประมาณ100,000ครับเพื่อนๆประมาณ100,000นะครับก็มีอาการเรื่องแร็คเสียงดังนะครับ สำหรับรุ่นนี้แนะนำให้รีบมาซ่อมนะครับแสนโลเนี่ยมาซ่อมได้เลยนะครับ ก็จะใช้ได้อีกยาวเลยนะครับแร็คค่อนข้างแพงนะครับประมาณ 80,000 กว่าบาทนะครับถ้าเบิกศูนย์นะครับเพื่อนๆสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นแร็ค สไตล์ยุโรปแล้วนะครับเป็นทางฝั่งยุโรปเลย ก็เป็นยี่ห้อบอสนะครับเพื่อนๆแร็ครุ่นนี้นะฮะจะเป็นตัว โรเตอร์แบบล็อกองศานะครับเพื่อนๆถ้าเราถอดไม่ดีเนี่ยก็มีงานเข้าเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับแร็คตัวนี้เป็นแร็คทางยุโรปแล้วนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นพวกยางกันฝุ่นลูกหมากอะไรค่อนข้างทนนะครับ ค่อนข้างทนเลยแสนโลนี่ลูกหมากไม้ตีกลองยังแน่นอยู่เลยนะครับ แล้วก็ช่วงล่างเนี่ย จะดีกว่าเจน8เจน9นะครับเพื่อนๆ คืออะไรจะ ถอดน้อยน้อยกว่านะครับถอดง่ายครับถอดไม่ยากเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับเจน10นะครับ แต่ว่าจะเป็น อะไหล่เนี่ยจะไปแนวทางยุโรปนะครับ ก็ค่อนข้างทนดีเหมือนกันนะครับแต่สำหรับแร็คเนี่ยเราต้องรีบมาโอฮอนนะครับเพื่อนๆพอเรามาโอฮอนเนี่ยมันก็จะอยู่ได้ยาวเลยนะครับ ไปได้ยาวเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับคันนี้นะครับ คันนี้ก็ เห็นไหมไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะครับเห็นไหมครับฟันทางด้านขวารุ่นนี้นะครับจะเป็นเฟือง2ด้านนะครับเพื่อนๆ ทางซ้ายทางขวานะครับส่วนตัวแสนโลเนี่ย ทางด้านขวาเนี่ยยังไม่เป็นไรนะครับแต่ด้านซ้ายเนี่ย สึกประมาณ 3-4 ฟันเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะฮะ คราวนี้พอเราซ่อมเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ ซ่อมเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนียนเลยนะครับเพื่อนๆก็ทำการเชื่อมซ่อมฟันนะครับด้วยเหล็กเกรดพิเศษนะครับเพื่อนๆแล้วก็ทำการก๊อปนะครับก็จะออก แนวเหมือนเดิมนะครับสามารถปรับตั้งได้เลยนะครับ ให้แนะนำให้รีบมาซ่อมนะครับถ้าเราปล่อยไว้นะครับเพื่อนๆถ้าเราปล่อยไว้เนี่ย ก็จะซ่อมยากครับ ถ้าไม้น้อยกับไม้เยอะเนี่ยเวลาเราซ่อมแตกต่างกันนะครับเพื่อนๆไม้น้อยก็จะได้เปรียบกว่านะครับไม้เยอะเนี่ยบางครั้งอาจจะต้องซ่อมตามสภาพด้วยซ้ำไปนะครับแต่ถามว่าเสียงดังหายไม่หายนะครับ แต่ความเสถียรเนี่ยไม่เหมือนไม้น้อยๆนะครับถ้ามาไม้แสนต้นๆนะอย่างคันนี้นะครับ ถ้าแสนต้นเนี่ย ก็คือรับประกันปีหนึ่งเลยนะครับวิ่งสบายๆเลยนะครับ รุ่นนี้ค่อนข้างดีนะครับดีเลยนะครับดีกว่า Gen 8 Gen 9 นะครับเพื่อน ซ่อมรอบนี้ก็ไปได้แสนโลเลยนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็แนะนำนะครับเพื่อนๆนะครับ ไมล์เยอะแล้วให้รีบมาเลยนะครับ ก็อย่าปล่อยให้ถึง 200,000 โลนะครับ แสนต้นๆเนี่ยมาได้เลยนะครับแสนโล120,000นะครับมาได้เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ป้ายแดงนี่ก็มีอาการดังแล้วนะครับแต่สาเหตุที่มันไม่ชัดเจนเนี่ยก็คือ รถป้ายแดงจะมีเรื่องโช้คทุกอย่างใหม่หมดนะครับก็จะช่วย support ได้หมดเลยนะครับคราวนี้พอหมด warranty ปั๊บเนี่ยเสียงมาเลยนะครับ พักเดียวนะมาเลยนะครับ ก็แนะนำนะฮะให้รีบมา overhaul นะครับเพราะว่า สาเหตุที่ป้ายแดง ยังที่ดังมาตั้งแต่ป้ายแดงเนี่ยเพราะว่า โรงงานเขาตั้งมาให้เบานะครับให้เราขับง่ายนะครับเพื่อนๆพอขับง่ายเนี่ยมันก็จะหลวมไวนะครับ ก็แนะนำให้มา overhaul นะครับเพื่อนๆเอาละครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับ ก่อนซ่อมนะครับก็จะมีอาการกุ๊กกักกุ๊กกักเลยนะครับเพื่อนๆ เหมือนอะไรจะหลุดนะครับ พวงมาลัยก็หมุน กลับปกตินะเพื่อนๆเห็นไหมครับเสียงไม่มีแล้วนะครับ โอ้เสียงไม่มีเลยนะครับพวงมาลัยก็ค่อนข้างคมเลยนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับช่วงล่างก็ค่อนข้างดีนะครับเพื่อน ก็แนะนำนะครับ 0876907421 นะครับ Accord Gen 10 นะครับเพื่อนๆก็ค่อนข้างดีนะฮะ ถ้าเรารีบมา overhaul เนี่ยไปได้ยาวเลยนะครับเพื่อน ก็ถ้าสนใจนะครับ 0876907421 นะครับ นี่นะฮะ พวงมาลัยก็จะคมเลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยฮะเราหักนิดเดียวเนี่ยล้อไปตามพวงมาลัยเลยนะครับเพื่อนๆ ก็แนะนำนะครับอย่าปล่อยไว้นานนะครับอย่าคิดว่าเสียง ยังไม่ดังไม่ใช่นะครับเราต้องมา overhaul เลยนะครับถ้า เลขไมล์แสนโลแล้วนะครับ ถ้าเรามา overhaul เนี่ยมันก็จะใช้งานได้ยาวเลยนะครับเพื่อนๆ ก็แนะนำนะครับ 0876907421 นะครับเพื่อนๆครับหรือจะนำมาตรวจเช็คได้นะครับตรวจเช็คให้ฟรีนะครับที่ร้านช่างบอยนะครับเพื่อนๆเอาละครับก็เสียงหายหมดแล้วนะครับเพื่อนๆก็แนะนำ เลขไมล์แสนโลเนี่ยมา overhaul ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ มารีวิวประมาณนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลูกค้ามากนะครับถ้าผิดพลาดประการใดเนี่ยขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ